สวัสดีน้องๆครับอยู่ช่อง ModXstudio อ้าววันนี้นะครับพี่มาแบบ เฮ้ยรูบิกมันหมุนเอง มึงอะแก้กลับเองได้เฮ้ยเป็นไปได้เหรอทุกคนผมก็ไม่เคยลองนะครับก็วันนี้นะครับ ModXstudio จะมาลองขอสิบล้าน sub จากทุกคนนะครับให้พี่มาร์คได้โล่เพชรครับก็ถ้าใครให้พี่ได้โล่เพชรแล้วพี่กดได้สิบล้าน sub นะครับใครจะทำคลิปให้ทุกคนดูแต่ว่าต้องสัญญาว่าจะกดติดตามให้ครบร้อยล้าน sub นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าใครจะกดได้บ้างนะครับ อ่ามาไล่หมดเลยพี่มาจะเห็นเขาไปทำมั่วๆใช่ปะเออมั่วๆแล้วมันก็แก้กลับมาเป็นแบบเดิมแบบนี้ได้พี่มาก็เลยจะมาสอนครับขั้นตอนแรกดูตามรูบิกพี่มาที่พี่มากำลังจะทำได้เลยนะครับรูบิกที่เราสนับสนุนของทุกคนก็คือมอสโตโกกับ แกนนะครับ ยี่ห้อมอสโตโกกับแกนดีมากเลยครับแต่ว่าผมชอบมอสโตโกนะเพราะว่า เป็นสัญลักษณ์สวยสัญลักษณ์คือแบบไม่เคยมีอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มคลิปกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเฮ้ไปกันเลย <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเอารูบิกค่ะเข้าหาตัวเองนะครับ ทำนี้เลยทุกคนจับรูบิกนะครับ ปัดตรงกลางขึ้นนะครับ <coughs> บนขวาครับ <coughs> ทำอย่างนี้ไป เจ็ดครั้งครับไป <coughs> อึ๊บ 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 ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามแล้วก็ดูคลิปนี้ไปผมจะเห็นว่าหน้าฝั่งสีขวามันสามารถแก้ได้แล้วหน้าสีฝั่งขวา ก็คือมันก็ แดงแดงอยู่เนาะ แต่ความจริงที่แบบ ไม่ไหวอะ เออก็ได้นะเว้ย วันนี้ก็แก้กลับเสร็จไปที่เรียบร้อยก็ เห็นกันไหมเอ่ยก็น่าจะเห็นกันนะแต่ถ่ายหัวขาดไปหน่อยแต่พี่หัวขาดต่อไปนะครับลูกสุดท้ายแต่ว่าเราจะโม้หน่อยนิดนึง ลูกนี้คือแกนะครับที่พี่หมาอยากจะให้ทุกคน อยากจะได้รูบิกที่ดีกว่าคุ้มกว่าก็ต้องรูบิกแกนนะครับแกนกับมอสโกครับแต่มาลองแกน ให้เอารูบิกเข้าหาตัวเองแบบเดิมเลย กลางขึ้น บนขวาไอ้บนซ้าย <coughs> ขึ้นทำไปเจ็ดครั้ง ใครทำเจ็ดเจ็ดครั้งเราจะสามารถเห็นว่าหน้าฝั่งสีแบบ ใช่ไหมเราจะเห็นว่าหน้าสีขวามันแก้ก่อนได้ไงแล้วก็ต้องปัดขึ้นต่อแล้วก็ปัดมาอย่างนี้โอ๊ยเซ็ง เบื่อ อย่าไปเซ็งอย่าไปเบื่ออะไรทุกคนแบบ มันช่วยให้ทดสอบสมอง อ่าคือตอนแรกผมเอาไว้อย่างนี้กับตัวเป็นรูปนี้มันก็กลายเป็น อ่าก็เสร็จมาชิดร้อยอย่าลืมสัญญานะครับพี่มาเอ้ยสัญญาสัญญานี้ไม่ใช่อะไรอยู่สัญญาว่าต้องกด สิบล้านให้ถึงสิบล้าน sub เป็นกำลังใจให้ช่อง ModXstudio ครับแล้วก็ต้องให้พี่มาร์คได้โล่เพชร ใครทำให้มาร์คได้โล่เพชรได้นะครับหรือว่าแบบ คนคอมเมนต์กดติดตามเยอะๆเราจะทำคลิปให้ทุกคนดูเยอะๆเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูใครอยากเล่นดูแบบดูเพลินๆเป็นพวกเกมก็ช่อง ModXstudio ก็ มีให้ดูครับก็ไปเลื่อนดูก็ได้เลยนะก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดติดตามไปครบสิบล้านครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ